รำพึงรำพันฝันรัก รักเคยใฝ่หา ยังจำติดตา ชวนปลื้มฉันลืมไม่ลง เป็นรอยพิศวาส ปักใจมั่นคง เหงาใจพะวงหลงรอคอย อาวรณ์ใจคลวน หวนคิด คิดจนพลังเพ้อ พาใจละเมอ มองมน คิดจนเลื่อนลอย ยามนอนท้องสะอื้น
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ณ ที่นี่คือร้าน Red Jazz โดยพี่แดงแฟนตาสติก ผู้ซึ่งมีบุญคุณกับลุงแดงในการร่วมด้วยช่วยกันทำโครงการเปิดสวิตช์หัวใจหาเงิน 94 ล้านบาท เพื่อซื้อเครื่องมือผ่าตัดหัวใจให้กับโรงพยาบาลลำปางจนประสบความสำเร็จ วันนี้พี่แดงมามอบความสุขให้กับผู้คนที่เชียงใหม่ ที่โรงแรมลายไทยเกสต์เฮาส์เราไปฟังความรู้สึกของพี่แดงว่าอายุปูนนี้แล้วทำไมมอบความสุขให้กับผู้คนได้จวบจนทุกวันนี้กันนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านรองอธิษฐานครับ เราเป็นนักดนตรีอาชีพครับ ทุกวันนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย มันทำให้ทุกๆคนเนี่ยลำบากไปหมด ทุกคนลำบากทุกอาชีพ อาชีพนักดนตรีก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ลำบาก แต่นักดนตรีไม่ใช่เล่นเป็นแต่ดนตรีนะครับนักดนตรีทำกับข้าวเป็นนักดนตรีถูพื้นเป็น กวาดบ้านเป็นเสิร์ฟเป็นโบกรถเป็น ผมจึงได้เชิญเพื่อนๆที่ตกงานในยามโควิด นี่นะครับ มาอยู่ด้วยกัน มาช่วยกันเสิร์ฟช่วยกันทำความสะอาด ช่วยกันทำทุกอย่างในร้าน เหมือนพนักงานทั่วๆไป และทุกคนเล่นดนตรีครับ แม้กระทั่งกุ๊กนะครับ กุ๊กก็พิวิทย์นะครับ ปรุงอาหารอร่อยมาก เราเป็นเชฟเลยนะครับ ก็เป็นมือทรัมเป็ตและมือทรัมโบนนะครับ ส่วน นักทำความสะอาดล้างแก้วสะอาดที่สุดก็คือมือกีตาร์คุณต้อมเนี่ยนะครับ เล่นโฟล์กเพราะมากคุณมาคุณต้องชื่นชอบคุณต้อมครับ และแน่นอนครับอาจารย์เพลินธรรมวิสุทธิ์มือแซกโซโฟนนะครับ เช็ดกระจกกวาดถูล้างจานล้างแก้ว ตัวผมเองทำทุกอย่าง นี่เป็นแนวคิด อาชีพอื่นก็คิดอย่างนี้ได้นะครับ รวบรวมคนอาชีพเดียวกัน แล้วมารวมกัน ทำทุกอย่าง one in everything อยู่ทำได้หมดแล้วครับ ขอให้ไม่รังเกียจงานมีใจสู้และมีความจริงใจด้วยกัน ที่นี่จะมีนักดนตรีดีๆ ผลัดกันมาเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ มาแจม มาเล่นกันสนุกมาแลกเปลี่ยนความคิดทางดนตรีกันครับ มีตลอดและไม่ใช่เฉพาะชาวต่างชาติ ทุกท่านแม้กระทั่งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ร้องเพลงได้ ร้องเพลงเป็น หรืออยากจะร้องเพลง เชิญเลยครับ มาร้องกับเรา เราไม่ใช่คาราโอเกะนะครับ เราจะเล่นดนตรีสดๆ และเราจะ แลกเปลี่ยนความรู้หรือมอบความรู้เกี่ยวกับวิธีการร้องเพลง ให้ คุณสามารถร้องเพลงได้ง่ายๆ ร้องได้เพราะๆครับ ส่วนตัวผมเองและเพื่อนๆเนี่ย ตั้งปณิธานไว้ว่า บั้นปลายของชีวิต จะขอแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการมอบความสุขให้กับคุณคุณที่รักด้วยเสียงเพลงตลอดไปครับ
ครับและนี่ก็คือ จิตวิญญาณและอุดมการณ์ของแดงแฟนตาสติกที่มีต่อเพื่อนๆนักดนตรีด้วยกัน วันนี้เราชาวไทยเราไม่ทิ้งกัน เราจะร่วมด้วยช่วยกันสู้ภัยโควิดไปด้วยกัน เดี๋ยวสิ่งนี้จะผ่านไปได้ ขอให้พวกเรามีความหวังและกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยนะครับ
เหงาใจจริงเอ่ย หลงเชอแต่เงา